เอาละครับกลับมาอยู่ผมนะครับ Futasuki ตอนนี้เราในเกม Mega Man X โฟร์ part นี้เราจะไปเล่น Zero อยากอยากบอกว่าไปดูคนเล่น fast มา speedrun ไอ้เหี้ยยังโหด แต่เรากดไม่ได้กับเขาหรอก <laughs>
Zero.
ด็อกเตอร์ไวลี่เหรอ
Who are you? My masterpiece. But who are you?
มึงเป็น ใครเนี่ย
Ask him. He is my nemesis. Our rivalry is what gets me motivation in life.
เอาถามว่ามึงเป็นใครไม่
Now go.
บอก
Destroy him. That's an order.
นั่นเป็นคำสั่ง
But
หึ
wait!
เดี๋ยว เอ้าเหรอ ไวลี่เป็นคนสร้างซีโร่เหรอ เฮ้
Emergency, emergency, all
Emergency Emergency
assemble immediately.
The same dream again.
เป็นฝันเดิมอีกแล้ว
Should assemble immediately.
ในภาคสองหรือภาคสามวะนะ Emerge at the point five five six seven Occupy อ๋อ เหมือนเดิมเลยนี่หว่า The Before โอเค ฉันกำลังไป Ready เนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะว่าเขาเล่นไง เนี่ยเขาเล่นอย่างนี้เลย งงเลย เนี่ย ไอ้เหี้ย ฟันแบบโหแบบไอ้เหี้ยโหดจัด ขอเล่นธรรมดาแล้วกันไอ้เหี้ยไม่ไหว ไม่อยากเร็ว ไม่อยากรีบ โอ้ถือว่าเร็วแล้วนะ part หนึ่ง เขาเร็วกว่านั้นนี่ดรากูนในในหน่วยสิบสี่นี่ทำไม นี่ดูไม่ดีเลยซีโร่ Maverick took out the power เอาพลังออกไปแล้ว ฮะงั้นสกายลากูนก็ร่วงลงไปที่พื้นสิ ใช่ และทำลายทั้งเมือง เราต้องทำบางอย่างนะ มันสายไปแล้ว ฉันต้องหนีก่อน นายก็ทำเหมือนกันดีกว่าซีโร่ ไป It will be disastrous พูดเหมือน X เลยนี่หว่า ไม่มีเวลาแล้ว ฉันต้องไปข้างล่าง Ready. อืม The Carnage แย่อืม Maverick พวกนั้นต้องชดใช้ เราไปของเราก็พอเนาะเราไม่ต้องรีบ <laughs> โอ้ยเกือบ จริงๆจะลองหล่นก็ได้นะ ไม่เป็นไร แต่ช่างมันเถอะ ไอริส เธอมาทำอะไรนี่ เธอโอเคไหม ซีโร่มาช่วยฉันหรอ ใช่ อดทนไว้ A huge Maverick ปรากฏตัวละ อยู่ที่นี่ไอริส เดี๋ยวฉันจัดการเอง เยเค This is really one นี่เป็นหนึ่งใน Repliforce หรอ ฉันไม่มีเวลาให้เสียแล้ว ฉันต้องจัดการมัน ต้องจัดการเขาหรือ <laughs> or else ตื้อตื้อตัวเดิม คือเราจะนั่งฟันตอนแม่งนั่นก็ได้วะ เวน เขาบอกว่าถ้าเรากระโดดฟันเนี่ย ให้เราฟันเราหันหลังเลย มันจะแบบเขาเรียกว่าโมเมนต์ในการฟันมันจะแบบน้อยลงเขาเรียกเรียกไม่ถูกเหมือนกันก็ช่างมันเถอะทำได้ก็ทำอะทำไม่ได้ก็ช่างแม่ง ซีโร่ไม่เจอกันนานเลยนะ Colonel มึงมาทำอะไรที่นี่ ข้ามาเพื่อช่วยน้องสาวข้าไอริส ข้าหวังให้เธอโอเค เธอไม่เป็นไร เพิ่งช่วยเธอไป อู้ขอบคุณซีโร่ ฉันติดหนี้นายนะ Colonel ฉันมีคำถามสำหรับนาย unit นายโจมตีที่นี่เหรอ มึงพูดเหี้ยอะไรเนี่ย เลบิฟอร์ดมานี่เพื่อช่วยต่างหาก เราไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการโจมตีเลย พวกเขาสงสัยนายว่าจะกลายเป็น Maverick ฮะ ทิ้งอาวุธและมากับฉัน แล้วไปที่ เอช คิว ฉันเกรงว่าฉันจะทำไม่ได้ ทหารจะไม่มีวันทิ้งอาวุธ ฉันจะไม่ทำ ถึงแม้จะเป็นนายก็ตามซีโร่ งั้นพวกเขาก็จะคิดว่านายเป็น Maverick ก็เป็นสิ The Repliforce อะพร้อมที่จะทำสงคราม มากกว่าการไม่มีเกียรติ โอ้ ลาก่อนซีโร่เดี๋ยวโครเนลฟังฉันก่อน บ้าไอ้ นี่ไม่ดีเลยโครเนล พวกเขาอาจจะตัดสินใจว่าทั้ง Repliforce เป็น กลุ่มของ Maverick โคเต อย่าไป save ทับ save ตัวเองนะไอสัตว์ <laughs> เหมือนเดิมปะเหมือนของ X นี่
Brave soldiers of Repliforce, we have all been wrongfully judged as mavericks by the humans.
อ๋อเหมือน เหมือนกันดิ
We cannot suffer this indignity and live in disgrace.
อือฮึ
We will build our own nation of Reploids. But
เหมือนเดะ
remember, this is neither about insurrection nor rebellion against our human creators.
ไม่ได้การ ปฏิวัติด้วย
This is about our liberty and security. We must battle for our own individual rights and our own survival.
อื ม
Together we will build our nation, a sanctuary for all Reploids, our own utopia. Let us forge onward towards a new golden era for the Repliforce.
เย้
I too share the general's sentiment. Take heed, we have no other choice. Let us fight valiantly, with courage and pride, without fear, for we are the Repliforce.
โคตร เท่
The most powerful army in history!
เย้ เหมือนเดิมเลยนี่หว่าไอสัตว์
The General has finally taken action. And now, my Maverick hunters, what will you
เสียดาย เนาะเขาไม่ทำแอนิเมะแบบตัว เต็มอ่ะ
I'll be watching closely from here on out.
มันเป็นแบบแค่ มูฟวี่ขั้น
<laughs>
โอ้เดี๋ยวนะแล้วกูจะสู้กับ สู้กับซิกมายังไงวะเฮียลืม อ๋อแล้วไอริสเป็นคนช่วยเราอะนะ ไอริสคุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ย เอา พี่ชายของฉันคาร์เนล เริ่มที่จะปฏิวัติฉันรู้ ได้โปรดอย่าสู้กันเลย น่าจะผิดพลาดอะไรบางอย่าง Occupy several city พวกเขายึดเมือง บางเมืองไปได้แล้ว ฉันเป็น hunter ฉันต้องหยุดพวกเขา Zero ฉันต้องไปแล้ว อ๋อ เหมือนเดิมเลย เหมือนเขากดรัวๆเขาบอกว่าซีโร่ให้ด่านแรกไปสู้กับดรากูเลย จะดีที่สุด ก็เลยแบบ อ๋อหรอ ก็แล้วแต่เราก็ตามเขาสิครับ เพราะอย่าลืมว่าเรามีเรามีหุ่นนะเว้ย แมกมาดรากูนอะเออ เราขึ้นหุ่นได้ดิดรากูน อ๋ออะไรท่าเนี้ยไอ้ท่าเนี้ยที่ผมบอกอะ เนี่ยที่ซีโร่มันใช้อะเนี่ย เนี่ยท่าเนี่ย ใช้กับดรากูนตอนแม่งปล่อยแบบพ่นแบบว้าแต่เขากดเร็วกว่านี้นะ ผมนี่ถือว่ากดช้ามากแต่ไม่รู้เขากดเร็วหรือกดช้าไม่รู้ ไปกันแล้ว ฮุบ ฮุบ ฮุบฮุบ ฮุบไอ้เหี้ยตกหืมเกือบ อ๋อไอ้เหี้ย เกือบ ไอ้สัตว์ <laughs> ผิดจังหวะไอ้เหี้ย <laughs> อยากจะเร่งแบบเขาแต่กูก็เสียเวลาสัตว์มาเลยเพราะว่า เขาข้ามเนื้อเรื่องหมดเลยนะเขาไม่ดูเขาไม่อะไรนะเขากดข้ามไปเลยเว้ย ก็อ๋อโอเคเอ้ย เขาทำได้อะไม่รู้ทำยังไง ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยอยากทำได้อะ ไอ้เหี้ย ยากอยู่นะ ไม่ได้ง่ายๆนะ เออช่างแม่งไอ้เหี้ย ไม่ได้ก็ช่างแม่ง ไว้เก็บของได้แล้วค่อยว่ากัน ปวดนิ้วหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเขาเก่งกูยอมรับเลยเขาเก่ง อืมกูงี้ดีกว่า โอ้แล้วเขาไม่เอาหุ่นเข้าด้วยนะประเด็น โคตรสัตว์ เขาจอดไว้นี่เว้ยแล้วเขาเข้าไปกูแบบ โอ้มึงเก่งเหี้ย กดจนปวดนิ้วอะเมื่อกี้ ไม่ไหว ซีโร่นายจริงๆด้วย ทำไมนายทรยศเราล่ะ ตอบฉันมาดรากูน ฉันมีคำตอบให้นายเพื่อนยากดรากูน โอ้บทสนทนาแม่งก็เปลี่ยนด้วยว่ะ นี่โชริวเคน โชริวเคน นี่ไงแล้วเขากระโดดมาข้างหลังแล้วเขาก็ ฮาดูเคน กูโกงเพราะใช้หุ่น สู้กับบอส ฉันต้องการ ที่จะ อ๋อ จัดการนาย และเขาก็มา เขาใคร เขาบอกว่าเขาจะให้พลังแก่ฉัน ถ้าฉันทำงานให้กับ Repliforce ฉันปฏิเสธข้อเสนอนั้นไม่ได้ โทษทีนะซีโร่ Dragon Egg You gun Green Jean ไอสัตว์ แล้วซีโร่นี่แม่งยัง ยังยาก ดาบไฟ อ่า ถ้ากูจะไม่ผิดแม่งจะมาพีคอกก่อน ใช่ ดาบไฟเอาไว้จัดการพีคอกได้ แล้วก็จัดการไอตัววอลรัสได้เหมือนกัน กูงงมากเหมือนกัน เพราะแบบอาวุธของซีโร่แม่งคือแบบแปลกๆไอ้เหี้ย อ่ะ เดี๋ยวเล่นให้ดู นี่ นี่ ไอ้สัตว์เป็นไง โคตรยาก กูลืม กูลืม ไอ้เหี้ย เรียบร้อยเลย อ๋อ อันแรกเป็นป๊อก โอเค ไม่เป็นไร ไอ้เหี้ย เอาอีกแล้วกู เกือบ เอ้าหัวใจอยู่นี่เหรอ อันสามคืออะไรวะ อ๋อ ถัง อี ซีโร่คือถัง อี ใช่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 ลืม เออทัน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 โอ้ยเหี้ยทันพอดี ต้องยอมโดนตี ไม่งั้นเราต้องกระโดดอ้อม โอเค ของครบเยี่ยม ไม่อยากกลับมาแล้วด่านนี้ไม่ใช่หรอก คุ้มอยู่ คุ้มอยู่ อันแรกเหมือนเป็นป๊อกมั้ง ถ้ากูจำไม่ผิด อ๋อ ไอ้เหี้ย เหมือนแบบแม่งไม่จำเป็นต้องกดทุกอัน ไอ้สัส ก่อนหน้านี้กูว่าไม่รู้ไง จนไปดู speedrun อ๋อ เขาเล่นกันอย่างนี้ ก็เล่นตามได้นะฮะ แต่ว่าไม่ได้เร็วขนาดเขา เขาเล่นสองตัวไม่ถึงสิบนาทีเลย กูเล่นสองตัวล่อจะยี่สิบนาทีแล้วนะ <laughs> ฉันประทับใจที่มาได้ไกลขนาดนี้ แต่แกสู้ฉันไม่ได้หรอก เตรียมตัว งงปะโอ้ยเหี้ย เกือบโดนหน้า โอ้ ดาบไฟแต่ทำร้ายพี่คอกได้ อืม อืม แดก แล้วท่าแม่งไม่มียิงไกลด้วยนะ ซีโร่ อ้อมีท่าหนึ่ง ท่าของเฮียนี่แหละ ยูยัน โรคุโฮฮมันเป็นกิก้าแท็ก ซึ่งแบบ ฮะ <laughs> The ultimate special attack that channel all store energy into one blast. Move selectively as it consume energy. เนี่ย ประมาณนั้น โอเค งั้นเดี๋ยวไปเจอใหม่ part หน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์ด้วยสวัสดีขอตัวลาไปก่อน See you later. Bye.